ายพื้นที่ยังคงวิกฤตนะ และแน่นอนว่าเราคงยังเห็นน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องในวงการบันเทิงค่ะ ไปดูคู่จิ้น2คนนี้ค่ะ สุดฮอตเลยนะคะนุกปายนั่นเองค่ะโอ้โห เห็นบอกว่าพี่น้องเดือดร้อนกันหลายพื้นที่นะคะ
นี่อุ้ย
ก็เลยแท็กทีมกันมาเลยเพื่อนศิลปินร่วมค่ายสิงห์มิวสิกค่ะ จัดทำถุงยังชีพนะคะ เรียกกันว่าลุยกันตั้งแต่ไปหาซื้อของอุปโภคบริโภคทำกันเองเลยค่ะ แพ็คจัดทำเป็นถุงยังชีพหลายร้อยชุดนะคะ ลงพื้นที่ไปไหนดีชัยภูมิค่ะ ตอนนี้โอ้โหเดือดร้อนกันจริงๆนะคะ
ค่ะ
กระจายแจกจ่ายให้กับชาวบ้านผู้ประสบภัยน้ำท่วมหนักจุดใหญ่ๆ 3 จุดด้วยกันคุณผู้ชม แล้วบางจุดนี้นะคะ น้ำท่วมสูงก็ต้องขนถุงยังชีพขึ้นรถ 6 ล้อไปเลยลุยเข้าไปเลยค่ะ
โอ้เยอะมาก
เพื่อส่งต่อความช่วยเหลือให้ถึงมือพี่น้องที่เดือดร้อนหนักนั่นเองบางบ้านออกกันมาไม่ได้ไงคุณนะ
อืม
จริง
แม้ว่าจะได้เจอกับแฟนเพลงในสถานการณ์ที่ยากลำบากไปสักหน่อยนะแต่ว่าแฟนๆเนี่ยพอได้เห็นหน้านุกปายเนี่ยอุ้ยหลายคนดีใจนะรู้สึกแบบมีกำลังใจขึ้นมาเลยคุณผู้ชมค่ะนะ
ค่ะ จริง ค่ะ